เจ้าผู้ครองนครองค์ที่ 9 โปรดประทานที่ดินเนื้อที่
สักการะ ศาล องค์พระแม่จามเทวีนะครับตลอดจนโอรสของพระองค์ท่านทั้งสองท่านซึ่ง ต้อง เรียนว่าทุกปีหัวหน้าสำนักงานจังหวัด ท่านพัฒนาการจังหวัดลำพูนความศรัทธาความ เลื่อมใสนะครับความเคารพนางเทวีพี่น้องชุมชนศรีบุญเรืองทั้งสีตลอดจน นะครับแล้วก็จะมา สักการะองค์พระนางจามเทวีผมนำเรียนครับว่า สารกลางองค์พระนางจามเทวีนะครับท่าน วังนะครับเป็นที่ดูแลปกครองใช้สถานที่ศาลากลางในการทำงานนั้นก็ได้ บารมีพวกเราได้อยู่ร่วมทำงานเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนะครับแล้วก็ได้ระลึกถึงแล้วก็การทำบุญทุกครั้งของทางกรมธนารักษ์เพื่อที่จะขอให้มีการใช้พื้นที่ในบริเวณ
คุณนะครับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำพูน และท่านรองท่านพระเสด็จของช้างต่อจาก จำนวน9ท่านนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ท่านจะพร้อมตรง ได้รับพวงมาลัยแล้วเรียนเชิญครับผม ขอเรียนเชิญพี่น้องศรัทธาสาธุชนเลนาสังฆังภูเชมิ อาราวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรังสังปัญจศีรานิยาจา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสัมพุทธัสสะ
นะโม
ยัมปิพุทธังส
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิยัมปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
สมาธิยามิ
ปานาติปา
สมาธิยามิวาตา เวรมณีสิกขานา เวรมณีปตา สีเลนะ
สาธุสาธุสาธุ